ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาตามเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหนูน้อยก็ฝากเหมือนเดิมนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมแนวทางฮานอยคลิปนี้ขอเว้าอีกจักน้อยแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใด ถือเลขรัฐบาลไทยแอดมินหนูน้อย ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สรุปไปแล้วเด้อจากคลิปหนึ่ง ท่านผู้ชมจำเลขฝันแอดมินหนูน้อยได้บ่ท่านผู้ชมเอามาให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ บ่ได้ติดตามเลขรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะ ชอบเลขไทยให้ติดตามคลิป เลขไทยเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยมีช่องเดียวนี่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อย channel แต่ว่าจะมีแนวทางเลขไทย ฮานอยแล้วก็ลาวเด้อจ้าเด้อ ชอบลาวให้เบิ่งลาวชอบไทยให้เบิ่งรัฐบาลไทยชอบฮานอย คือฮานอยแอดมินหนูน้อยจะแยกเป็นคลิปคลิปให้อยู่เด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชมแม่นบ่ล่ะ งวดนี้เข้าเต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะ งวดนี้เข้าเต็มเต็มท่านผู้ชมเลขฝันของหนูน้อย ฝันตั้งแต่ตองวดท่านผู้ชม ได้ลงคลิปเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอยู่เนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยฝันเห็นผู้หญิงสองคนนั่นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคนละคน กับที่ เลขออก41เด้อท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นผู้หญิงสองคนตอนนั้นฝันเห็นผู้หญิงสองคนอันวัยกลางคนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคลิปนี้แอดมินหนูน้อยฝันเห็นที่ว่าเขามาลักปลาสองตัว เป็นยังวัยรุ่นอยู่เด้ท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นผู้หญิงสองคนแล้วก็ได้เล่าความฝันให้ฟังไปเนาะจ้ะเนาะแล่นหนี เห็นคนตาย ท่านใดที่ได้รับฟังคลิปนั้นก็จะรู้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะจ้ะเนาะมอเตอร์ไซค์ของแอดมิน ออกอีหลีท่านผู้ชม ลอตเตอรี่ ได้ใบหนึ่งท่านผู้ชม เลข เฉียดไปรางวัลที่หนึ่งท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยฝันว่าถือรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ซื้อไว้ในเว็บกองสลากพลัสเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่ได้เอามาให้เบิ่ง จะลงไว้อยู่หน้าเฟซส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะ583ตรงๆ เลขออก331583เนาะจ้ะเนาะของแอดมิน343583ใกล้รางวัลที่หนึ่งแล้วท่านผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้วอันนี้ได้เลขรางใบหนึ่ง บ่น่าเชื่อว่าจะฝันแม่นปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมักเลขฝันแอดมินหนูน้อยเนี่ยท่านผู้ชมแอดมินจะมาเล่าให้ฟังอีกเด้อจ้ะเด้อถ้าฝันเนาะจ้ะเนาะถ้าฝันบ่รู้ว่าแม่หญิงสองคนนั้นเขาสิมาหาอีกบ่ ถ้าเขาจะให้โชคอีกเขาต้องมาหาอีกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ เลข นางเอกประจำช่องเด้อจ้ะเด้อนางเอกประจำช่อง เอามาให้เบิ่งเบิดทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ นางเอกประจำช่องแอดมิน คุณแม่เนาะจ้ะเนาะแม่ เลขหลายแต่เขาเด้อจ้ะเด้อเขาตัวเน้นพร้อม งวดนี้เดี๋ยวรับรองจะถามหาเลขล็อกของแม่เนาะจ้ะเนาะ เลขล็อกของแม่เขา3งวดติด ก็สิว่านางเอกประจำช่องเนาะจ้ะเนาะเป็นนางเอกประจำช่อง พระอาจารย์อำนาจเจริญก็เข้า38นะคะ ของพอน่าจะรวย บ่เข้าแต่ว่าตามต่อเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งเลขตารางนี้ของแอดมินเนาะจ้ะเนาะ มีใครอยากได้ว่าจะเลขที่ว่าบนตรงๆของแอดมินนี่เลขชอบแอดมิน เดี๋ยว จะมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะบนตรงๆไม่ต้องกลับ เขาเด้ท่านผู้ชมบ่ต้องกลับแต่ว่ากะ กลับไว้หน่อยๆเนาะจ้ะเนาะเขาชุดเน้นพร้อมแอดมินมักเลข83แห้งท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นเด็กจ่ายครึ่งนึงเนาะจ้ะเนาะแฟนหนูน้อยถึกทั้งโตดทั้งตรงทั้งบนทั้งล่างเด้อท่านผู้ชมได้ทุกประตูแต่ว่าได้บ่หลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ซื้อบ่หลายทุนหน่อยก็ได้หมื่นต้นๆเนาะจ้ะเนาะได้หมื่นต้นๆเพราะว่าซื้อเลขบ่หลายเบิดพันกว่าบาทเนาะจ้ะเนาะได้กำไรหลายเติบอยู่ท่านผู้ชมแล้วก็ลอตเตอรี่อีกใบหนึ่ง มันเป็นวันเกิดของเพิ่นเด้อจ้ะเด้อวันที่16 สิงหาเนาะจ้ะเนาะไปเสี่ยงซิมซี่ของเพิ่นก็ได้ เบอร์24เพิ่นก็ดวงดีเติบเพิ่นอายุครบ38ปีเพิ่นก็ได้ทั้ง38ทั้ง42ทั้งลอตเตอรี่ทั้งหมดที่ดินเนาะจ้ะเนาะหมดที่ดินไว้ สำหรับคลิปนี้มาตามเลขฮานอยกันต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่ถึกเลขแล้วมาอุดหนุนสินค้า ทางร้านแอดมินเด้อจ้ะเด้อคุณแม่โทรมาเนาะจ้ะเนาะ แม่ FC เพิ่นโทรมาบางคำนั้นมาถามว่าแอดมินได้บ่แอดมินได้อยู่แต่บ่หลายเนาะจ้ะเนาะ ครีมสบู่แม่ว่าสบู่กับครีมใส่ดีดีแล้วจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่บ่ทันได้ ลองใส่เนาะจ้ะเนาะ ลองสั่งไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อสบู่ มะเขือเทศสูตรมะเขือเทศแล้วก็สูตรมะละกอเด้อจ้ะเด้อ ใช้ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ สำหรับน้ำนมขาวกับเล้งขาวจะเข้าอาทิตย์หน้านะคะท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้ะเด้อ เบอร์ 0926325513 นะคะครีมคุณแม่ว่าคุณแม่ FC เนาะจ้ะเนาะแม่ FC เพิ่นโทรมาบางคำ หนูน้อยครีมกับสบู่ใส่ดีดีแต่ว่าครีมแม่ทาแล้วมันเป็นเหนียวเหนียวเนาะจ้ะเนาะยามกลางคืน ทาเฉพาะยามกลางคืนทาแรกๆมันจะเป็นเหนียวเหนียวเด้อท่านผู้ชมแอดมินบ่ได้เอาขึ้นมาตลับที่แอดมินแกะแล้วเนาะจ้ะเนาะตลับสีขาวเนี่ยมันจะเป็นเหนียวๆคือหอยทากเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่ามันบ่เหนียวหนาท่านผู้ชมมันจะเข้าหนาหนาเฮามันจะเริ่มเนียนขึ้นแรกๆรูขุมขนหนาเฮามันจะกว้างแม่นบ่จ้ะใส่ครีมตลับนี่แล้ว รู้สึกว่า มันจะเหนียวครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะ 2-3 ครั้ง ใส่ไปยังบ่ทันได้เบิดตลับเลยเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่เนาะจ้ะเนาะผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้เด้อจ้ะเด้อ ใส่ไปประมาณจะข้าวเนาะจ้ะเนาะประมาณอาทิตย์นึงนี่ล่ะ รู้สึกว่า ผิวหน้าเนี่ยจะเนียนเพราะว่ารูขุมขนเฮาเล็กลง มันจะเข้าหน้าเลยท่านผู้ชม หน้าเนี่ยก็จะบ่เหนียวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินหนูน้อยก็ใส่อยู่ สำหรับ3 ปี30 ปีขึ้นเนาะจ้ะเนาะ30 ปีบวกๆเนี่ย ใส่บ่มีแพ้หน้าบ่แสบบ่คันนะจ๊ะเด้อแนะนำ30 บวกเนาะจ้ะเนาะ เป็นครีมทาฝ้าโดยเฉพาะครีมยาทาฝ้าเลยนะคะเนี่ยลองใส่เบิงชุดละ150 บาทท่านผู้ชมบ่แพงแอดมินหน่อยส่งฟรี เพราะว่าหลายท่านเพิ่นสั่งไปเพิ่นก็กลับมาสั่งซ้ำเด้อท่านผู้ชมใส่ดีหน้าขาวขึ้นพร้อมเนาะจ้ะเนาะ ไม่แสบ หน้าไม่บางด้วยเด้อค่ะเด้อ หน้าผู้ใดบางอยู่เนี่ยมาใส่ครีมตลับนี่จะ บอกเลยว่า หน้าจะบ่บางเนาะจ้ะเนาะรูขุมขนกระชับท่านผู้ชมลองไปใช้ดูนะคะใช้ดีมาก ใส่ดีอีหลีหนูน้อยขายมา2 ปีแล้วท่านผู้ชมบ่เปลียงใส่ได้เป็นเดือนท่านผู้ชมใส่ได้เป็นเดือนอีหลีครีมตลับนี้เพราะว่าใส่เฉพาะยามกลางคืนยามกลางเว้นเฮาเคยใส่ครีมตัวใดก็ใส่ตัวนั้นต่อไปเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าครีมตัวนี้สำหรับตอนกลางคืนเท่านั้นสำหรับสบู่นี่ใช้ได้ตามต้องการเลยนะคะใส่แล้วรู้สึกผิวจะเนียนขึ้นเด้อจ้ะเด้อเนียนนุ่มขึ้น ขายมา2 ปีคือกันท่านผู้ชมขายดีมากนะคะขายบ่แม่นว่าขายดีมากหรอกท่านผู้ชมก็ขายได้ตลอดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแฟนคลับ FC ทางช่องแอดมินหนูน้อยก็บ่ทันหลายเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าขายได้ซุมื้อเด้ท่านผู้ชมสำหรับสบู่เนี่ย ขายออกทุกวันแต่ว่าบ่ถึงว่ากับขายดีปานนั้นเพราะว่า ลูกค้าทางช่องแอดมินหนูน้อยก็ยังบ่ทันหลายเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่เพิ่นสั่งไปซื้อไปแล้ว ก็กลับมาซื้อประจำเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่บ่ทันได้เคยใส่ลองไปใส่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับสูตรเร่งขาวและ น้ำนมข้าวของเข้าอาทิตย์หน้าผู้ใดจะเอา โทรเข้ามาสั่งล่วงหน้าไว้ได้เลยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าของนี่มันจะ บ่ค่อยมีสูตรเดิมๆเนาะจ้ะเนาะมันจะรอนานมากท่านผู้ชมมันจะรอนานมากอย่างเช่นสูตรระเบิดขี้ไคลนั่นมันบ่มาเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ราคาโรงงานเด้อจ้ะเด้อราคาโรงงาน มันจะราคาถูกเนาะจ้ะเนาะมันจะราคาถูก กว่า ตามหม่องอื่นเนาะจ้ะเนาะถูกกว่าหม่องอื่นนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะมันจะราคาถูกแอดมินก็ขาย ก้อนละ19 บาท สั่ง10ก้อนก็คือส่งฟรีเนาะจ้ะเนาะ10ก้อน ส่งฟรีถ้าสั่งบ่ถึง10ก้อนก็คือเสียค่าส่ง ส่วนมากเพิ่นก็จะเอา10ก้อน20ก้อนที่เพิ่นสั่งไปเนาะจ้ะเนาะส่งฟรีทุกรายการปลาแห้งก็มีเด้อจ้ะเด้อแพ็คละ25 บาทแต่ว่าจะมีค่าส่งเนาะจ้ะเนาะปลาแห้งบ่มีโปรส่งฟรีถ้าอยากได้โปรส่งฟรีก็คือสั่งไปกับสบู่ครีมก็ได้แอดมินหนูน้อยก็ส่งฟรีได้เลยเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้แอดมินขอเว้ายาวแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า เว้าหลายเลขแนวทางเนาะจ้ะเนาะโฆษณาขายของนำท่านใดที่บ่มัก ช่วงแอดมินโฆษณาขายของก็รี่ไปเลยเนาะจ้ะเนาะรี่ผ่านไปเลย บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะแต่ละคนมักบ่คือกัน รับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ ก็ เข้าเลขในตารางคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกเด้อท่านผู้ชมฝนตกอีกแล้วฝนรินปอกๆ ฝนตกอากาศกำลังดีนะคะตอนนี้5-6 ทุ่มแล้วล่ะท่านผู้ชมเว้าตอนดึกๆฝนตกลิ่นๆปล่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เลขเขาในตารางเด้อท่านผู้ชมแอดมินน้อยเจาะไม่เข้านะคะเจาะบ่เข้าอีกแล้วท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อจ้าเด้อก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนนะคะแต่ว่าสำหรับสายวิ่ง สายรูดเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี่สายวิ่ง สายรูด89มาเนาะจ้ะเนาะมารอบแรกเลยรอบพิเศษ8สายวิ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สายวิ่งสายรูดเด้อจ้ะเด้อแล้วก็9มารอบปกติได้แค่วิ่งเด้อจ้ะเด้อสำหรับ904โอ้ยท่านผู้ชม904ว่าติคือพอบ่ คือพอเลขลับบ่ท่านผู้ชม904นั่นไหม เข่าเด้อมาเข่าเลข5น้อยเฮาเนาะจ้ะเนาะ904กับ52หมดเด้ท่านผู้ชมตีไว้ โอ้มาออก5น้อยตัวนี้ไหม บ่ไปออกไทยเลย เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะเบายาวแล้วเมื่อใดเบายาวก็ฟังแน่เด้อจ้ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่17สิงหาคม2565เลขในตารางนะคะสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้ถือก็สู้กันต่อไปเด้อจ้ะเด้อ กองสลากยังหมุนอยู่ก็ยังสู้กันต่อไปเนาะจ้ะเนาะ หาแนวทางมาสู้กันต่อไปเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องเสียใจ สู้กันต่อไปคือเก่า เลขในตารางนะคะ5 6 3 4 7 8นะคะเลขในตารางนะคะเด่น5และรอง6นะคะ บางท่านเพิ่นก็มักเลข5น้อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันบ่อัน เลขไทยมันอัน บางท่านเพิ่นก็บ่มักบางท่านเพิ่นก็ชอบ5น้อย บางท่านเพิ่นก็มัก สู่เลขเนาะจ้ะเนาะถึงฮานอยถึงลาว ถึงไทยเพิ่นมักเบิดสู่เลข บางท่านเพิ่นก็จะมักแค่ฮานอยมักเล่นแค่ฮานอยบางท่านเพิ่นก็เล่นแต่รัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยมันเลขอันหลายเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นก็บ่มัก ท่านใดที่จับเป็นเอาไปเก่งเอาเด้อจ้ะเด้อเลขในตารางนะคะ จับเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแอดมินหน่อย เจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าแน่หลุดแน่ก็บ่ว่ากันเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้เจาะแถบบ่เข้าเลยเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าเลขในตารางก็ยังเข้าเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม จับเอาเองเด้อจ้ะเด้อ 6ชุดเด่นนะคะ6ชุดเด่นแอดมินหนูน้อยเจาะให้ ช่วงนี้ก็คือ หลุดหลายกว่าเนาะจ้ะเนาะหลุดหลายกว่าเขา แต่ว่าเลขในตาราง ยังเข้าเนาะจ้ะเนาะ54 64 58 48 38 78นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ3ชุดเน้นแล้วจ้ะเด้อ3ชุดเน้นนะคะ38เทื่อฮานอยเพิ่นไปลอกการบ้านรัฐบาลไทยแอดมินเลยเจาะให้เด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ